คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทาง แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ จากละออง channel ค่ะ
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ ความฝันของปู่ขอนแก่นนะคะท่านผู้ชมคลิปแรกก็นำเสนอไปแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปสองของปู่นะคะเพราะว่าปู่ก็ฝันดีนะคะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นคลิปสองนะคะ ปู่ฝันดีมากนะคะแอดก็เลยอยากจะตามความฝันของปู่ไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับปู่นะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆกับทางช่องละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเข้ามาดูที่ช่องละออง channel ได้เลยนะคะมีเลขเด็ดให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะโทรหาปู่นะคะตามแอดมาเลยค่ะ ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่า เจริญพรเจริญพร
ค่ะเจ้าค่ะปู่ วันนี้
เออ
ค่ะวันนี้แอดก็มาตามความฝันของปู่ต่อค่ะเผื่อว่าปู่จะฝันดีอีกค่ะปู่
เนี่ยก็ฝันอยู่แต่ว่ามัน จะดีไหมล่ะฝันถ้ามันดีก็แสดงว่า ก็ดีอะเนาะพูดถึงฝัน
ค่ะค่ะปู่
แล้วจะแม่ ฝันก็ฝันตามความฝันนี่แหละพูด ฝันอยู่เมื่อคืนเนี่ยฝันเมื่อคืนเนี่ยเรา
อ๋อ ฝันเมื่อคืนเลยใช่ไหมคะปู่
ฝันเมื่อคืนนี่แหละฝันว่า
โอ้
ไป ไอ้เสี่ยงทายดูหวยหลวงปู่เสี่ยงทายดูหวยแปดเจ็ดนั่นแหละ ว่ามันจะใช่ไหมถ้าใช่ก็ไม่ฝันดีหน่อย
โอ้ค่ะปู่
ก็ ไป ว่ามีคนคนหนึ่งอะไรผู้ชายน่ะนะ ไม่รู้ว่าใครน่ะ
อ๋อ
เออ มาถามหลวงปู่ว่าอยาก อยากจะได้หวยมันจะยากอะไรมันว่าก็เลยเอาจะพาไปเอามันว่า ไปเอาไหนเนาะหลวงปู่ว่าเนี่ย แต่ได้ผมจะพาไปเอามันก็เดินตาม เดินไปหลวงปู่ก็ให้มันให้มันเดินตามหลังเดินไปเดินไปก็จะเป็นไปถึงมันก็เป็นบ่อบ่อน้ำเนี่ยบ่อน้ำกินคนสมัยโบราณนะขุดเป็นบ่อลึกๆนะสมัยก่อนนั่น เออหลวงปู่
อ๋อเจ้าค่ะ
ไปถึงแล้วบอกหลวงปู่ว่าเอ้าหลวงปู่ลงไปเอาเลยวะ
อืม
ลงไปยังไงวะลงไปเอาเลยหลวงปู่ก็ลงไป ตามมันบอกอ่ะเออหัวอยู่ข้างล่างอะไรเพราะว่า ก็ลงไป
อ๋อ ค่ะ
ก็ลงไปก็ไป ลงไปในบ่อ น้ำก็ไม่ไม่มากเท่าไหร่หรอกน้ำก็มีอยู่ ไปเจอปลาขาวปลาตะเพียนปลาอะไรเนี่ย เต็มบ่อเลยมีแต่ตัวใหญ่อ๋อปลาทำไมมันอยู่ในนี้ หลวงปู่ก็หอยมันอยู่ไหนหลวงปู่ จับปลาขาว เอาออกเอาออกวางไว้ก็กองข้างๆขาตัวเองอะไรมันตัวใหญ่ไม่มีที่วางนะมันแคบบ่อ
ค่ะ
ดึงออกดึงตัวนี้ออกดึงหาหวยนั่นแหละความหมาย
อ๋อคือคือลงไปหาหวยเนาะปู่เนาะแต่ว่าไปไปเจอปลาเนาะ
อยู่ไหนว่าหวย ปลาขาวปลาขาวปลาตะเพียนมั่งอะไรพวกปลาขาวนั่นแหละไม่ตัวใหญ่เท่าฝ่ามือนั่นแหละ
ค่ะปู่
ดึงไปดึงมา ไปเจอแมวอยู่ ตัวหนึ่งอยู่ไอ้ใต้ปลาน่ะแมว
ค่ะ
ตัวอ้วนแมวตัวผู้ อ้วนด้วยร้องแมวแมวเอาแมวอะไรมันอยู่ในบ่อนี่แบบหลวงปู่ก็ จับ กลัวมันตายแมวน่ะเดี๋ยวมันไม่ตายหรอกมัน เออมันร่างกายมันสมบูรณ์อยู่ เอ๊ะ แล้วปลามันมาถมอยู่ข้างบนแมวได้ไงว่าปลาอยู่ไหนวะหลวงปู่ว่าเลย เงยหน้าขึ้นไป ว่าจะถามมันอยู่ว่ามันหัวอยู่ไหนมึงโกงมึงมึงโกหกหลวงปู่เลย มันก็ไม่รู้ไปไหนเลยไอ้คนนั้นเอ้า
อ๋อ ค่ะ
มันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ว่ามันโกหกแน่ไอ้นี่มัน หลวงปู่ก็คิดอยู่ แต่ก็เออ ช่างมันเถอะว่าเอาแมวดีกว่าเอาแมว จับมันอุ้มดูมันก็ ตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีแมวตัวผู้ก็ไม่เห็นเป็นไร
ค่ะ
ไอ้ปลาก็กองกันแหละแต่แปลกปลาอยู่บนแมว แมวมันมาอยู่ในบ่อได้บ่อน้ำน้ำก็ไม่เท่าไหร่หรอกน้ำประมาณ
อ๋อ
ไม่ครึ่งมาครึ่งแข้งอะไรประมาณนี้เราโยมมองแต่ปลาเนี่ยเยอะปลาขาวปลาเตะ
อ๋อ
คล้ายๆปลาตะเพียนเนี่ยปลามีตัวใหญ่
ค่ะ
แมวอยู่ใต้ปลา แมวเนี่ย มันไปอยู่ในนั้นได้ไงแมวใต้ปลาผมก็
อ๋อ
จับเออมันยังไงวะฝัน ตอนจะไปเจ็ดเช้าเนี่ยตีสามตีสี่ประมาณนั้นตีสี่ตีสามแต่ทีนี้นะฝันนั่นนะคืนเนี่ย
ค่ะปู่
อืมอ้าว
เขาให้ปริศนาแน่ๆเนาะปู่เนาะเขาแต่ว่าเขาไม่ได้ให้เป็นตัวเลขเขาให้ปริศนาให้เราตีเอาเองเนาะ
ไม่ใช่แปลว่า เออหลวงปู่ก็มันโกหกเปล่าเนาะมึง โกหกหลวงปู่ว่าเลขอยู่ไหนเราไม่เห็นมีเลขแค่ตัวเลย มันเป็นอะไรมันเป็น ปลากับแมวอยู่ในนั้น หลวงปู่รู้สึกตัวขึ้นมาก็ตีห้ากว่าๆเนาะ
ค่ะปู่
เอ๊ะมันอะไรมันแมวปลากับแมวปลาปลาก็รู้ว่าถ้าแปลตามบ้านนอกคอกนาก็ปลาขาวธรรมดาก็อาจจะเป็นแปดก็ได้ไอ้แมวมันเป็นแปลว่าอะไรแมว
อ๋อ แมวแอดก็ตีไม่ถูกเหมือนกันค่ะปู่
คนที่ ตีหวย คนที่ตีหวยแม่นก็ว่าแมวมันเป็นเก้าเขาว่าแปดไม่ใช่แปดเก้าหรือหลวงปู่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อก็ก็เอาเอาตามเขานั่นแหละปู่
แต่ว่า หลวงปู่ก็ไม่รู้ว่าตีตัวเป็นตัวไหนแมวไม่รู้จักเออถ้าเป็นสัตว์อย่างอื่นก็พอจะเดาๆไป
ค่ะ นี่ปู
ไอ้แมว
แมวที่แอดเปิดดูในหนังสือตำราเขาว่าถ้าเป็นแมวก็มีสองเจ็ดกับหกหนึ่งค่ะปู่ แต่ไม่รู้จะใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะปู่
ปลามันมีปลาด้วยโยมระวัง
ปลาเดี๋ยวแอดเปิดดูสิ
ปลาอยู่บนแมวนะ แมวแมวอยู่ใต้ปลา
อ๋อ จ้ะ
สรุปแล้ว มันมีสองอย่างกันนะ
เอาปลาก็มีปลาฉลาม <laughs> มีปลาหลายตัว
สรุปแล้ว มีแต่ปลากับแมว
ปลาก็แปดนั่นแหละปู
บอบออะไรไป เออ เนี่ยมันมีสองอย่างแค่นั้นนะ
จ้ะสงสัยเลขเลขที่ปู่ให้วันก่อนน่าน่าจะเข้าแล้วค่ะปู่เนาะ
เพราะว่า มันมันไม่แปดเจ็ดกับแปดเก้าสองตัวหลวงปู่ว่ามันใช่ไหมก็ไม่รู้เดาแน่หลวงปู่เดาเนี่ยแปลเดาๆนะแต่โยมจะแปลเป็นญาติโยมจะแปลเป็นตัวไหนก็ไม่ไม่ไม่รู้นะ
ค่ะ อ๋อ ก็ให้ เอฟซีช่วยกันตีความฝันของปู่เนาะ
แต่พากัน เป็นไม่ได้ มันจะเป็นหวยไหมจะเป็นอะไร
เป็นหวยเลยปู่เนาะเขามาให้ปริศนาเลยนะ
แต่พอพูดถึงมันก็แปลไม่ยากเท่าไหร่หรอกนะโยมลองเนาะ
ค่ะ
มันก็มีปลาแมว แต่แมวเดี๋ยวอยู่ใต้ปลา ปลาทับแมวอยู่ปลาขาวตัวใหญ่ ผมก็ดึงขึ้นดึงขึ้นกลัวแมวตาย
อ๋อ ค่ะ
แมวมันก็ไม่ตายมันก็อ้วนท้วนสมบูรณ์อยู่ เอ้า
อืม
มันไปอยู่ในบ่อได้ไงแมว แมวตัวใหญ่ด้วยแมวตัวผู้นะ
ค่ะปู่
ก็จะถามมันอยู่ไหนหวยอยู่ไหนหลวงปู่หาไม่เห็นสักตัวมันโกหกกูไอ้เนี่ย เงยหน้าก็ไปดู มันไม่รู้มันไปไหนแล้ว
อ๋อไปแล้ว
เอ้า
<laughs> เขามาให้เอาโชคมาให้ปู่นั่นแหละให้ปู่จับปลา ก็ตัวเดิมเนาะปู่เนาะเจ็ดแปดแปดเจ็ดตัวเดิมเนาะ
เออมัน แปดเจ็ดอะไรตัวตัวยั้งกับหลวงปู่เสียงท้ายอยู่แปดเจ็ดมันก็ฝันแบบนั้นแหละแต่ว่า
ค่ะ
ฝันฝันแบบ แปดอะไรเนี่ยแปดกับแมวแมวกับปลาปลากับแมวเนี่ย
แปดแปดเก้าด้วยเนาะปู่ ปลาก็แปดแมวก็เก้าเนาะ
เออแค่นั้นแหละ แปลเดาๆไป แปลเดาๆไปแค่นั้นแหละ
ค่ะ ปลาก็แปดแมวก็เก้า ค่ะ
ก็ฝันแปลกๆไม่เคยฝันแบบนี้สิฝันฝันไปแบบนี้ ตื่นขึ้นมาก็อ้าว ฝันฝันนึกว่าเป็นเรื่องจริงของปู่ก็เออฝัน ก็ตีห้าพอดีก็ถือว่าตื่นตีห้าพอดีก็เออ ฝัน เออฝันแปลกๆนี่ก็เลยได้พูดให้โยมลองฟังเลย
อืม ค่ะ แล้ว
เนี่ยเสียงใต้
แล้วจะเอาตัวไหนอีกคะปู่แปดเก้าเก้าแปดจับจับไม่เอาบ่จับก็เจ็ดค่ะปู่
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
เอาแค่สองตัวนั่นแหละให้ญาติโยมไปแปล
เอาเจ็ดแปด อ๋อเอาเจ็ดแปดกับแปดเก้าใช่ไหมคะ
ถ้า เออเอาแค่นั้นแหละเพราะว่ามันมันแปดเจ็ดกับแปดเก้าอย่างนั้นนะจะกลับหรือไม่กลับก็
อ๋อ ค่ะแปดเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าแปดเนาะคลิปนี้แปดเก้าเก้าแปดเนาะเพราะว่าเจ็ดแปด
เดาไป เรื่องแปดเก้าของปู่แปลเดาไปแปลไม่ถูกก็ญาติโยมฟังแปลมันจะเป็นหวยไหม
ค่ะ
จะเป็นหวยไหมแค่นั้นแหละ
ใช่ค่ะต้องใช่แน่ๆค่ะปู่
มันมันบอกให้ลงไปเอาหวยแล้วมันไม่เห็นตัวมันแล้วมันไปไหนก็ไม่รู้มันหายตัวไปเลยตอนนั้น
ถ้าถ้าแอตตีน่าน่าจะมีศูนย์ด้วยไหมคะปู่เพราะว่าบ่อวงกลมน่าจะเป็นเลขศูนย์ค่ะ
มาบ่อก็กลมแหละ
อ๋อ
ลงไป
เดี๋ยวแอดจะลองตีดูนะคะปู่
หลวงปู่ตีไม่ถูกหรอก
จับก็เจ็ดปลาก็แปดเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แอดตีเองนะคะแอดจะตีเป็นเจ็ดแปดศูนย์นะคะปู่ ไม่รู้จะใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้ค่ะ
ก็ตี
ลองตีดูค่ะปู่
ให้โยมพากันแปล ให้ญาติโยมพากันแปล
จะให้เอฟ
มันจะ
ซี แปลเอาเองเนาะอันนี้ปู่แปล
ญาติโยมพากันแปล มันจะแปลว่าอะไรหลวงปู่ก็แปลไม่ถูกแต่ว่ามันมันพิจารณาเอามันมันไม่ถึงกับยากหรอกแต่ว่าพิจารณาว่าแมวเป็นอะไรแมวนะ แมวเป็นเลขอะไร
แมวก็น่าจะเก้านั่นแหละแอดแปลอันนี้แอดแปลเนาะ
รู้จะแปลเป็นยังไง
แอดแปลได้เจ็ดแปดศูนย์ค่ะปู่ไม่ <laughs> ก็ก็สวยดีค่ะปู่เนาะ
มันก็มันก็แล้วแต่คนจะแปลเนาะพูดถึง
ค่ะ
เออแปลแบบนั้น
แต่ปู่แต่ปู่ก็เน้นให้แปดเก้าเก้าแปดกับเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะปู่
เออให้นั่นแหละให้สองตัวนั่นแหละแต่ว่าถ้าโยมจะแปลเป็นตัวไหนก็ก็พิจารณา
ค่ะ
หลวงปู่ก็เดาๆไปแหละแปดเก้า
อ๋อ ก็ไม่แน่ค่ะปู่
ใช่ไหมก็ เออหลวงปู่เดาแปลเดานะแปดเก้า แปลไม่ไม่ ไม่ค่อยเก่งนะก็โยมคนไหนแปล นะก็แปลไป ไม่รู้จะเป็นหวยหรือไม่เป็นหวยแค่นั้นแหละ
โอ้
พิจารณา เออ ก็ ยังไม่มั่นใจมันฝันแปลกๆก็เลยพูดให้ฟัง
ค่ะปู่ก็ถือว่าฝันดีมากเนาะปู่เนาะสงสัยเจ็ดแปดน่าจะเข้าแล้วแหละปู่เพราะว่าเอาเจ็ดแปดไปเสี่ยงทายแล้วก็ฝันว่าจับปลาได้เยอะเนาะ
แบบ
น่าจะใช่แน่ๆค่ะปู่เดี๋ยวอ๋อค่ะ
ปลาดึงออกปลา ตัวใหญ่ปลา ปลาขาวบ้านเรานี่แหละปลาขาวปลาตะเพียนปลาอะไรนี่แหละเต็มบ่ออยู่ในบ่อ แล้วก็มันก็มีแมวในนั้นตัวนึง ปลาปลามันอยู่บนแมว
อ๋อ ค่ะปู่
ปลาทับแมว ปลามันทับแมวไว้คดดึงปลาออกดึงปลาออกก็ไปเจอแมวอยู่ในนั้น แมวมาอยู่ในนี้ได้ยังไงต้องปู่ก็แปลกใจอยู่ มันเป็นอะไรแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ให้ญาติโยมฟังกันแปล
ค่ะก็ให้เอฟ
เออ
ซี ช่วยกันตีความฝันของปู่นะคะว่าถ้าฝันแบบนี้จะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะเพราะว่าปู่ก็ฝันดีมากนะคะ
ก็ฝันแบบนี้แหละก็พูดให้ฟังกันแหละว่าจะเป็นหวยหรือไม่เป็นหวย
ค่ะปู่ แอดมั่นใจค่ะว่าเลขของปู่จะเข้าแน่ๆค่ะปู่ในงวดนี้ค่ะเพราะว่าปู่ฝันดีมากค่ะ
มันจะมันเป็นแปลกๆก็เลยพูดให้ฟังมันจะเป็นหวยหรือไม่เป็นหวยไม่รู้เลย
ค่ะปู่
แต่ว่าให้โยมญาติโยมพิจารณา ดวงดีวาสนาดีอาจจะถูกจะเป็นหวย
อืม ค่ะ
ปู่ไม่มักเออฝันแบบนั้นก็เลยพูดให้ฟังฟังแบบนั้นอ่ะ
ค่ะปู่
พิจารณาเออ ถ้ามันเป็นหวยก็วาสนาดีดวงดีแค่นั้นแหละ
อืมค่ะ แอดมั่นใจในความฝันของปู่ค่ะ ถ้าฝันแบบนี้ต้องใช่แน่ๆค่ะ
เออนะ เออ
ค่ะปู่
เขาไม่เคยฝันแบบนี้ทีเราเคยฝันแปลกๆก็เลยพูดให้ฟัง
ค่ะปู่
เออนั่นแหละขอญาติโยมทุกคนนั่นแหละก็ให้ถูกให้ร่ำให้รวยให้มีโชคมีลาภให้ ตลอดปลอดภัยจากโควิด
ค่ะ
ให้
สาธุเจ้าค่ะปู่ แอดก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะคะ ที่เล่าความฝันแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังนะเจ้าค่ะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องเลยค่ะปู่
อ่าใช่ เออเจริญพรเจริญพ
ค่ะ ขอบคุณปู่มากเจ้าค่ะ
ร
นมัสการเจ้าค่ะ